ช่วงที่ สอง สนับสนุนโดยซุปเปอร์ซันฮีโร่ซันไคโตซานคู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย
กลับมาติดตามในช่วงที่สองนะครับของ
ค่ะ
Hero News นะครับผมคุณผู้ชมครับหลังจากช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็พูดถึงเรื่องราวของการตรึงราคาเนื้อหมูเอาไว้
ค่ะ
จนถึงช่วงของศาสตร์จีนนะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาตามติดกันต่อนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะแต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนในช่วงนี้ด้วยนะคะนั่นก็คือปุ๋ยอินทรีย์เม็ดตราสดชื่นค่ะปุ๋ยอินทรีย์แท้
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
รวมไปถึงซันไคโตซานสำหรับสัตว์ด้วยครับ
ค่ะซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานนะคะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตคู่ซี้ของเกษตรกรไทยนั่นเองค่ะ
ครับ
เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นกันต่อนะคะที่ข่าวคราวของผู้เลี้ยง
อืม
สุกรและตลาดสดค่ะพร้อมใจกันนะคะในการตรึงราคาของเนื้อหมูแดงค่ะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะถึงวันศาสตร์จีนค่ะขณะที่ทางด้านของห้างก็จะมีการจัดมุมนะคะในการจำหน่ายค่ะราคาประหยัดให้กับประชาชนด้วย
ครับ
โดยนายยันยงพวงราชนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะเปิดเผยภายหลังการหารือร่วมกับสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติและตลาดสดถึงสถานการณ์ราคาจำหน่ายสุกรในขณะนี้ว่าสถานการณ์ราคาจำหน่ายเริ่มจะมีราคาที่ปรับสูงขึ้นซึ่งทางผู้ประกอบการยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ตรึงราคาสุกรเนื้อแดงไว้ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทไปจนถึงช่วงเทศกาลศาสตร์จีนหรือในอีกสามสัปดาห์ข้างหน้าเพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบในช่วงที่มีความต้องการสินค้าสูง นอกจากนี้ยังได้ขอความร่วมมือไปยังห้างสรรพสินค้าและห้างค้าปลีกรวมทั้งตลาดสดจัดมุมจำหน่ายเนื้อสุกรราคาประหยัดเพื่อช่วยผู้ที่มีรายได้น้อยซึ่งจะเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนโดยเฉพาะราคาของสินค้าอาหารจะต้องไม่สูงจนเกินไปด้วยค่ะ
เราจะไปต่อกันที่จังหวัดตรังนะครับณตอนนี้เองนะครับว่านเพชรหึงนะครับหรือว่ากล้วยไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ยนะครับถึง หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะครับภายในศูนย์เพาะพันธุ์พืชสัตว์เลี้ยงเพาะพันธุ์นะครับจังหวัดตรังนั้นก็พร้อมใจกันนะครับในการที่จะออกดอกให้ชมความสวยงามกันแล้วนะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้นเองครับ นายเสนอรัตนสำเนียงนะครับท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรพันธุ์พืชเพาะเลี้ยงจังหวัดตรังนะครับก็ได้กล่าวนะครับว่าว่านเพชรหึงหรือว่ากล้วยไม้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งก็จัดอยู่ในกลุ่มของสกุลแกรมมาโทพิลัมก็ได้ออกดอกนะครับให้ความสวยงามแล้วนะครับในช่วงของประมาณเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนกันยายนของทุกปีโดยดอกนะครับจะทยอยออกบานนะครับตั้งแต่ชั้นล่างสุดไปจนถึงชั้นบนสุดเป็นระยะเวลาเพียงสามเดือนเท่านั้นเองครับ โดยปัจจุบันนี้ครับศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงจังหวัดตรังได้ขยายต้นกล้าว่านเพชรหึงนะครับโดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไปแล้วกว่า สองหมื่น ต้นในเนื้อที่กว่า สิบ ไร่เพื่อหวังที่จะให้ประชาชนนะครับนำไปปลูกเพื่อที่จะตัดดอกขายเชิงการค้ารวมทั้งปลูกนะครับในสถานที่ต่างๆเพื่อการท่องเที่ยวเนื่องจากเวลาออกดอกพร้อมๆกันนะครับก็จะมีความสวยงามอย่างมาก โดยทั้งนี้ครับสำหรับผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมนะครับหรือว่ามาถ่ายภาพภายในศูนย์ได้ฟรีครับในวันและก็เวลาราชการซึ่งก็กำลังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์แห่งใหม่ของจังหวัดตรังโดยตั้งอยู่ที่บริเวณพื้นที่หมู่ที่สิบเอ็ดในเขตเทศบาลตำบลโคกหล่อหรือว่าจะเข้ามาที่สำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตรังแล้วก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด สอง สาม หนึ่ง สอง ครับ
มากันที่ชุมชนตำบลทุ่งกระบือนะคะที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังค่ะก็ภูมิใจกับผลงานอนุรักษ์ป่าชายเลนของชุมชนบ้านทุ่งตาเซะนะคะป่าชุมชนต้นแบบของจังหวัดตรังค่ะ นายธเนศคืนตัก นายกเทศมนตรีนะคะตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังกล่าวว่าป่าชายเลนชุมชนป่าทุ่งตาเซะมีเนื้อที่ประมาณ สองพัน ไร่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งกระบือพร้อมทั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปะเหลียนและติดต่อกับอำเภอกันตังกับอำเภอปะเหลียนซึ่งนอกจากจะมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากแล้วก็ยังมีพันไม้ที่มีความโดดเด่นและหลากหลายเช่นตะบูนโกงกางแสมทะเลนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีแหล่งอาหารและก็เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำหลายชนิดโดยกระบวนการในการสร้างป่าชุมชนแห่งนี้เกิดจากปัญหาทรัพยากรเสื่อมโทรมค่ะทั้งจากการสัมปทานป่าชายเลนให้กับธุรกิจในการเผาถ่านและการลักลอบตัดและแปรรูปไม้ดังนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กลุ่มแกนนำในหมู่บ้านและชาวบ้านจึงมีการปรึกษาหารือและเห็นร่วมกันถึงความจำเป็นในการกำหนดแนวเขตที่ชัดเจนและช่วยกันปลูกป่าชายเลนในบริเวณรอบๆหมู่บ้านหลายครั้งเป็นการปลูกเสริมในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมอีกด้วย นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งกระบือยังกล่าวด้วยนะคะว่าการดูแลป่าชายเลนชุมชนบ้านทุ่งตาเซะก่อให้เกิดผลดีในระดับชุมชนคือเกิดกระแสในการดูแลป่าชายเลนขึ้นหลายแห่งในเขตลุ่มน้ำปะเหลียนและเกิดความมั่นคงทางด้านอาหารอย่างน้อยในหกหมู่บ้านสามอำเภอส่วนในระดับจังหวัดก่อให้เกิดแหล่งศึกษาดูงานหรือแหล่งท่องเที่ยวด้านป่าและได้ขยายผลออกไปทั้งในระดับประเทศหรือในระดับภูมิภาคจนถือเป็นป่าชุมชนต้นแบบของจังหวัดตรังค่ะ
ครับผมนั่นก็คือเรื่องราวของชาวบ้านตำบลทุ่งกระบือนะครับผม
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของผลไม้แล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะเก็บผลไม้ในแต่ละชนิดเนี่ยนะครับเราก็จะคำนวณถึงเรื่องของระยะเวลารสชาตินะครับแล้วก็ราคาคุณภาพต่างๆด้วย
ค่ะ อืม อ่าใช่แล้ว คุณภาพ ใช่แล้วค่ะแล้วก็ถือว่าคุณภาพเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าจะเป็นตัวกำหนดนะคะว่าราคาขายและปริมาณการขายเนี่ยจะได้เท่าไหนอย่างไรแต่ว่าไม่เพียงแค่ในเรื่องของการดูแลนะคะหรือว่าเป็นการปฏิบัติก่อนการเก็บเกี่ยวความอ่อนความแก่ในขณะเก็บเกี่ยวเพียงเท่านี้นะคะยังขึ้นอยู่ในเรื่องของการปฏิบัตินะคะภายหลังการเก็บเกี่ยวอีกด้วยค่ะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ นั่นก็คือเรื่องของเครื่องมือนั่นเองถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับในการที่จะ
ใช่แล้ว ค่ะ
อ่าได้ผลผลไม้ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ทำให้ผลไม้ที่มีคุณภาพนั้น สามารถที่จะคงรูปอยู่ได้นานที่สุดนะครับซึ่งวันนี้เองนะครับเราก็มีเครื่องมือนะครับในการที่จะเก็บมังคุดมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าไปดูกันนะฮะว่าน้องคนนี้เนี่ยนะครับอ่าศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็คิดค้นนะครับในการที่จะประดิษฐ์เครื่องเก็บมังคุดมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านการเก็บมังคุดนะครับ ซึ่งถ้าเก็บเกี่ยวไม่ถูกสีอย่างเงี้ยครับทำให้มังคุดเกิดความเสียหายแล้วก็ขายได้ไม่ได้ราคาครับ ก็คือการเก็บเกี่ยวแบบปกติคือเขาจะใช้ความชำนาญของชาวสวนนะครับ ในการเก็บในการดูสีของลูกมังคุดนะครับ แล้วก็จะเป็นตะกร้อธรรมดาที่ใช้บิดเอาอะครับ ก็ในเครื่องนี้จะมีอยู่สองระบบอะครับ ก็คือระบบ auto กับระบบ manual ถ้าเป็น manual ก็ต้องอาศัยความชำนาญของผู้บังคับเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นระบบ auto คือเป็นใครก็สามารถทำได้ครับ เพราะว่าจะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดค่าสีของเปลือกมังคุดอยู่แล้วครับ เมื่อเปรียบเทียบเครื่องตัวนี้กับการเก็บแบบดั้งเดิมของเกษตรกรนะครับ คืออุปกรณ์ตัวนี้จะทำให้ผลไม้เกิดความเสียหายน้อยกว่าการเก็บเกี่ยวแบบเดิมของเกษตรกร
ค่ะนั่นก็คือน้องขจรรัตน์ทองโยนะคะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะกับการคิดค้นอุปกรณ์ในการเก็บเกี่ยว
ครับ อืม
และก็การตรวจสอบความสุกหรือว่าความแก่
อืม อืม <chuckles> โอ้โฮ
ของผลไม้
แกหันมาฝั่งนี้นี่แบบว่าสะดุ้งเฮือกเลย <laughs>
<laughs> เอาก็แหมจะได้เป็นสีสันไงทำรายการด้วยกันก็จะได้ดูสนุกสนานบ้าง
เออ ใช่ใช่ๆเดี๋ยวเครียดนะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะเครียดไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวก็จะเครียดกันไปหมดซะอย่างเดียว ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลไม้เนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวของมังคุดเนี่ยบางทีเนี่ยคือคนส่วนใหญ่อะคือจะต้องดูถึงเปลือกนอกไงยิ่งโดยเฉพาะ
อืม ใช่
อ่า มังคุดที่ใช้ในการส่งออกเนี่ยนะครับเปลือกนอกเนี่ยนะครับจะต้องสมบูรณ์โดย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงจะสามารถที่จะขายได้ในราคาดีนะครับ
อืม
และนอกจากนั้นก็คือจะต้องดูเรื่องของไข่ อ่า ไข่มด ไข่แมลงวันอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มันจะอยู่ในตรงของ
อ้อ ๆ ๆ ๆ
อ่า เขาเรียกว่าเป็นมงกุฎอะของมังคุดอะนะฮะ
อ๋อ
ต้อง ต้องดูให้ดีด้วย
ดังนั้นค่ะ ต้องบอกว่าเครื่องมือที่สามารถจะเข้ามาอำนวยความสะดวกในการเก็บเกี่ยว
อืม
ที่จะทำให้เราได้ทราบว่า เอ๊ะ ผลไม้ชนิดนั้น นั้นๆเนี่ยมันถึงกำหนดนะคะในการเก็บเกี่ยวแล้วหรือยังเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
การเก็บเกี่ยวที่เหมาะสมเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดเลยว่ารสชาติมันพอดีแล้วหรือยัง
อืม
สีสันโอเคไหม คุณภาพของสินค้าเหมาะสมแค่ไหน ก็อย่างที่คุณนัทบอกนะคะ ก็จะได้ได้ผลที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งออกเนี่ยสำคัญ แต่ถ้าขายในบ้านเรานี่มังคุดนี่กิโลนะไม่เท่าไหร่เอง
ใช่ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมามังคุดเกรดส่งออกเนี่ยคือบอกว่าของดีๆ
อืม
ส่วนใหญ่จะบอกเงี้ยไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะ
ไม่อยู่แล้ว ค่ะ
ของดีๆเนี่ยจะส่งออกไปต่างประเทศหมดเลยแต่บ้านเราก็จะเป็นเกรดถามว่าดีไหมที่เรากินอยู่ทุกวันนี้
อ่าใช่ ทานได้
มันก็ทานได้
ทานได้ แต่อาจจะไม่ได้สวยเนียบดูดีขนาดนั้นนะคะแต่ดังนั้นเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเชื่อแน่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถผลิตนะคะ
อ่า ใช่ ใช่
คุณภาพของสินค้าอย่างผลไม้เนี่ยออกมาให้ได้
อืม
ตรงตามมาตรฐานในการส่งออกก็จะได้ราคาดีมากๆดังนั้นเนี่ยนะคะปริมาณเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพ
อืม ใช่ ใช่
ของสินค้า
ใช่ครับโดยล่าสุดนี้นะครับทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ให้ทางบริษัท
นะคะ
Butter Coconut นะครับซึ่งเป็นบริษัทเอกชนนะครับในการที่จะฉายเลเซอร์นะครับเพื่อที่จะรมรังสีนะครับให้แก่ผลไม้ในการที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นการป้องกันสารปนเปื้อนรวมไปถึงเรื่องของไข่มดไข่แมลงต่างๆนะครับที่จะติดไปกับผลไม้นั่นเอง
อืม ค่ะ อ๋อ โอ้ก็ดีนะคะอ่ะอันนี้ก็จะได้มั่นใจ
อืม ใช่
ปลอดภัยอุ่นใจกันไปสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เรานำมาฝากกันนะคะในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะทางการเกษตรค่ะก็ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้นะคะหรือว่าลองไปติดต่อทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดูได้นะคะเกี่ยวกับรายละเอียดของเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆทางด้านของการเกษตรแต่ว่านอกเหนือจากนี้แล้วค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาค่ะพร้อมกับคำถามประเด็นที่น่าสนใจแล้วเราก็ไปหาคำตอบมาให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ อืม ครับ ใช่นะครับ อืม ครับ
<laughs> ในเรื่องของการปลูกถั่วงอกไร้รากนะจะทำยังไงนะคะวิธีการเพาะถั่วงอกแบบคอนโดนะคะก็นำมาฝากกันเป็นวิธีง่ายๆนอกจากนี้แล้ว
จะทำยังไงดี ครับ อ่า
ปุ๋ยหมักแบบชีวภาพปกติแล้วเราจะเห็นเป็นชนิดเปียก
ครับ อืม
วันนี้เราจะมีวิธีการในการแนะนำเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพแบบชนิดแห้งค่ะว่าจะมีวิธีการได้ทำทำได้อย่างไรและยังมี
ใช่ แล้วก็มีตัวช่วย
มีปุ๋ยหมักคนขี้เกียจด้วยนะ
<laughs> สำหรับคนขี้เกียจนะฮะจะทำปุ๋ยหมักยังไงดีนะครับแต่ก็อยากจะเพิ่มผลผลิตนะครับให้กับพืชผลทางการเกษตรนั้นจะทำอย่างไรติดตามได้ช่วงหน้านะครับตอนนี้เราพักก่อนสักครู่ครับ
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ